อัปเดต แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็น msx นะครับ สร้างวิบากนะครับ ตอนนี้ก็ จัดชุดล้อ สิบเจ็ด สิบเก้า นะครับ จัดแบบเต็มๆ แน่นๆนะครับ ก็ แปลงหลายจุดนะครับ คันนี้ก็จะใช้เป็นดุมของ เค แอล เอ็กซ์ นะครับ ขอบล้อก็ใช้เป็นของซีต้านะครับ สีแจ่มๆเลยนะครับ อ่า โช้คหน้าเป็นโช้คเดิมนะครับ โมไนนะครับ หนึบแน่นอนนะครับ โช้ค ยก สาม นิ้วนะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งสติกเกอร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แฮนด์ก็เป็นแฮนด์บาร์นะครับ มีกัน กระแทกนะครับ เรียบร้อยนะครับ ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบ สิบเจ็ด สิบเก้า นะครับ ดุดุโหดๆนะครับ ดูชุดหลังครับ ชุดหลังก็จะเป็น ขอบซีต้า สิบเจ็ด นิ้วนะครับ หนึ่งแปดห้า นะครับ ตัวนี้ก็เป็นดูมของ เค แอล เอ็กซ์ นะครับ สเตอร์ตัวนี้ก็ จะอยู่ที่ สี่สิบเก้า ฟันนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ครับ โช้คใหม่ครับ ท่อใหม่ครับ ใหม่กับทั้งคันนะครับ ก็ตัวนี้ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอ เก็บรายละเอียด อีกหลายจุดอยู่นะครับ ก็จะเหลือแต่ท่อ ตัวนี้ก็จะเดินท่อต่อมาอีกนะครับ ไฟหน้า ไฟหน้าก็จะ ติดตั้งเป็นไฟหน้าบาจานะครับ ทรงบาจานะครับ ก็มีสองลูกตรงนี้นะครับ แล้วก็บางคนหน้าก็จะเป็น ซี อาร์ เอฟ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ แล้วก็มีกาโชก กาโชกก็จะเป็นของ ซี อาร์ เอฟ หนึ่งร้อยสิบ เหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ ทรงดุๆเลยนะครับ แน่นครับ แน่นทั้งหน้าแน่นทั้งหลังเลยครับ ข้างหลังก็จะเป็นอาร์มเดิมนะครับ ต่อสวิงอาร์มออกมา สาม นิ้วนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับ ขอบคุณครับ